กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีโอกาสได้พาท่านผู้ชมมาชมบ้านน็อคดาวน์บ้านไม้ลุงหารนะครับ เป็นบ้านทรงเตี้ยเนาะครับเนาะ เชิญท่านผู้ชมมาชมไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนี่นะครับ ด้านหน้าด้านข้างเนาะครับ บ้านหลังนี้มีขนาด 7.5 คูณ 7.5 เมตรครับ ก็ถือว่าหลังใหญ่พอสมควรอยู่เนาะ ราคาอยู่ประมาณ 560,000 บาทครับ บ้านหลังนี้มี2ห้องนอนเนาะ 1ห้องน้ำ แล้วก็มี1ระเบียงใหญ่ มีเคาน์เตอร์อเนกประสงค์1ชุด ที่สำคัญก็คือมีบันไดขึ้นลง2ข้างเนาะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเนาะหลังคาก็มุงด้วยเมทัลชีทเนาะใส่ไม้เก่านะครับ มีเสาทั้งหมด16ต้น เป็นเสาไม้จิกไม้แดงเฮานี่ล่ะ เป็นไม้เนื้อแข็งที่เฮานิยมนำมาเฮ็ดบ้านนี่ล่ะครับ เสานี่ขนาดประมาณหน้า5ถึงหน้า6ครับอันนี้คือถ่ายรอบตัวบ้าน อันนี้ด้านนี้คือระเบียงครับสำหรับบันไดทางนี้นะครับ ยังบ่ทันเรียบร้อยเนาะครับเนาะ อยู่ในระหว่าง ปรับปรุงต่อเติมเนาะให้ดีขึ้น อันนี้เราถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนนะครับ ว่าบ้านที่มีบันไดลงสองข้างนี่มันเป็นจั่งใดเนาะ ก็ถือว่าน่าอยู่สะดวกสบายพอสมควรเนาะนี่ บันไดด้านนี้ยังบ่ทันเรียบร้อยนะครับ เพิ่นกำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการอยู่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงเตี้ยเนาะ บันได5ขั้นครับ ช่วงกว้างของบันไดก็กว้างขวางอยู่ขึ้นลงง่ายนะครับ ไม้เก่าที่นำมาเฮ็ดมาสร้างก็เป็นไม้ที่อยู่โตแล้วว่าเถาะนะครับ สวยงามเหลือแต่เพิ่นเก็บรายละเอียดเนาะครับเราพาท่านผู้ชมขึ้นมาเบิ่งบนบ้านนะครับบัดนี้ อันนี้คือทางเดินครับ ทางเดินนี่ขนาดประมาณ 1.5 เมตรเนาะ ที่เห็นคือระเบียง ซ้ายมือคือห้องนอนครับ มีห้องนอน2ห้องบ้านหลังนี้ครับ อันนี้คือระเบียงม้านั่งเนาะระเบียงนี่ก็ขนาดประมาณ 3x7.5 เมตรครับ กว้างขวางสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะครับเนาะ นั่งชมวิวทิวทัศน์รอบๆตัวบ้านนี่แหละครับ นั่งสังสรรค์พูดคุยผ่อนคลายอิริยาบถเนาะแป้นมั้งครับ แป้นพื้นสวยงามครับ มันเป็นแป้นไม้เก่าที่อยู่โตแล้วเนาะ ฝ้าเป็นฝ้าไม้ฝ้าหลุมสวยงามครับ ระบบไฟก็ติดตั้งพร้อมใช้งาน อันนี้บันไดทางลงอีกด้านหนึ่งครับ อันนี้เคาน์เตอร์อเนกประสงค์1ชุด ที่มองเห็นตรงหน้านั่นคือห้องน้ำครับผม ห้องน้ำก็พร้อมปูกระเบื้องทับได้เลย เวลาเคลื่อนย้ายเอาไปติดตั้งอยู่ที่อยู่หยังเฮาไปปลูกสร้างอยู่ที่อยู่หยังเฮาเนาะ นี่แหละครับ ห้องน้ำก็กว้างขวาง จะเห็นว่าบ้านหลังนี้ก็น่าอยู่ น่าจับจองเป็นเจ้าของนะครับ สวยงามเป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งเนาะ คล้ายๆบ้านแฝดมาติดกันล่ะครับ อันนี้ห้องนอนเนาะ ห้องนอนมี2ห้องครับผม ห้องที่1นี่มีขนาด 3x3.5 เมตร ก็ตกแต่งภายในห้องกับบุผนังเรียบร้อยเนาะ ลงสีลงแลกลง อิหยังให้เรียบร้อยแล้ว เนาะ ตอนเอาไปติดตั้งตอนซื้อตอนเคลื่อนย้ายไปเพิ่นก็สิเก็บรายละเอียดพวกนี้ให้ อีกครั้งหนึ่งเนาะ ให้เรียบร้อยสมบูรณ์ที่สุด ครับ ประตูหน้าต่างเป็นระบบบานเลื่อนครับ บานเลื่อนสูดเข้าสูดออกสะดวกสบายเนาะ น่าจับจองเป็นเจ้าของเนาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะครับ บ้านหลังนี้ก็อาจจะตอบโจทย์หลายๆท่านหลายๆคน นะครับ ถ้าเราสนใจเราก็ติดต่อกับเจ้าของร้านเพิ่นได้โดยตรงนะครับ เรามีคลิปเรามีที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์อิหยังติดต่อ ไว้ให้ ใต้คลิปแล้วก็ท้ายคลิปนะครับ อันนี้ห้องที่2ครับผม ห้องที่2นี่ขนาด 3x2.5 เมตรก็ใกล้เคียงกันเนาะไล่เลี่ยกันครับ การตกแต่งภายในห้องก็ เหมือนกันนะ ครับ มี ประตูมีหน้าต่าง ระบายอากาศถ่ายเทได้ ปลอดโปร่งนะครับ ฝ้าหลุมเนาะ ระบบไฟพร้อมติดตั้ง พร้อมใช้งานเนาะ นะครับ สำหรับบ้านลุงหารนะครับ ตั้งอยู่ ตำบลเชียงยืนเนาะอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามครับ ถนนสายขอนแก่นเชียงยืนกาฬสินธุ์นะครับ สิมีป้ายใหญ่ๆติดไว้เนาะ สังเกตได้ชัดเจนอยู่ครับ ถ้าเรามีโอกาสแวะไปเราก็ไปชมไป สอบถามรายละเอียดกับเจ้าของร้านเพิ่นได้นะครับ เพิ่นยินดีให้คำแนะนำเนาะ ยินดีต้อนรับเราเสมอครับ ถ้า เรากำลังมองหาบ้านอยู่ บ้านลุงหาร เป็นบ้านอีกสไตล์หนึ่ง มีให้เลือกหลายๆแบบครับ สามารถตอบโจทย์ท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านได้เนาะครับ ไปเลือกชมเลือกหาได้เนาะครับเนาะ ถ้าเราชอบเราพอใจเราก็ติดต่อกับเจ้าของเพิ่นได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอถือโอกาสกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะ คิดบ้านก็ ให้ได้บ้านสมความมุ่งมา่ปรารถนา สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ